นี่ปุ่ม power outlet มีมาให้นะคะใหม่กลิกเลยนะคะ น่าจะไม่เคยได้ใช้ค่ะ นี่ปุ่ม power ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็น Honda Jazz เนี่ยจะไม่ได้แม็กลายนี้นะคะ แม็กใหม่ ยางใหม่ยางใหม่ นี่สัปดาห์ที่ 41 ปี 2023 นะคะ จะใหม่ขนาดไหนนะ คันนี้เอาไปเลยค่ะ กับราคาสุดคุ้มค่าจริง ๆ นะคะ 149,000 บาทได้อะไรบ้าง รถสวยสภาพพร้อมใช้งาน ช่วงล่างดีค่ะ เกียร์ดีนะคะ ใช้ไม่มีปัญหา แล้วก็ที่สำคัญนี่แอร์เย็นฉ่ำได้ยางใหม่ 4 เส้นปี 2023 สภาพด้านหลัง บงเบาะทุกอย่างเก็บงานฟอกสะอาดสะอ้านเรียบร้อยพร้อมใช้งานเสร็จสรรพค่ะคันนี้ สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเบนนะคะ ที่นี่ค่ะมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะคะ เดาออกไหมคะน้องเบนอยู่บนรถอะไร วันนี้นะคะน้องเบนมีรถในตำนานมาฝากกันอีกหนึ่งคันตำนานยังไงคะน้องเบน แฮชแบ็กรุ่นในตำนานเลยค่ะ โมเดลแรกนะคะของ Honda Jazz ปี 2005 คันนี้ สีดำสวยๆ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยนะคะ น้องเบนเก็บงานสมบูรณ์มากๆเลย พร้อมใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างระบบแอร์ ระบบเกียร์นะคะ คันนี้นั้นสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว และ ราคาขายวันนี้ พิเศษมากๆเลยนะ ใครช้าหมดแน่นอนนะคะ ต้องบอกว่านานๆทีเราจะมีรถสวยๆ รถที่แบบ สวยขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว คันนี้นะคะ น้องเบนบอกเลยว่ายางใหม่ เฉพาะแค่ยางใหม่4เส้นก็คุ้มแล้ว เพราะว่าน้องเบนเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับแรกค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมในส่วนของบอดี้ภายนอกกันก่อน และเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของบอดี้ภายในนะคะ และตาสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ในตำนานนะคะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวน้องเบนพาชมด้านรอบภายในตัวรถขอเวียนฝั่งนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าแสงมันน่าจะเข้าฝั่งนี้เนาะ อ่ะ ไปค่ะ คันนี้สีดำเก็บงานมาให้เรียบร้อย อันดับแรกเดี๋ยวดูในส่วนของแม็กก่อนนะคะ แม็กนี่สวยงามมากๆเลยนะ แม็ก ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็น Honda Jazz เนี่ยจะไม่ได้แม็กลายนี้นะคะ แม็กใหม่ ยางใหม่ยางใหม่ นี่สัปดาห์ที่ 41 ปี 2023 นะคะ จะใหม่ขนาดไหนนะ ยางใหม่มาให้ 4 เส้น ฉะนั้นซื้อออกไปคันนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ จะมี ซ่อมบำรุงตามระยะนิดหน่อยนะคะ ตามสไตล์รถ มือสองอายุอานาม 18 ปีแล้วนะคะ และอีกหนึ่งอย่างสัญลักษณ์ของ HONDA Jazz นะคะ ต้องบอกว่า เบาะผ้าของเขาเนี่ยจะมีลายเฉพาะของเขานะคะ <laughs> HONDA Jazz นี่นะคะ สีก็เป็นสีเทานะคะ อยากให้ดูในส่วนของเบาะด้านในกันก่อน นี่เบาะของเขาก็สไตล์สปอร์ตมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีเบาะของเขาก็อย่างที่น้องเบนบอกคือเป็นสี two-tone นะคะ สีดำสีเทาหรือสีดำถ่านนะคะ ที่เขาเรียกกันเนาะแล้วก็มีลายเฉพาะตัวของเขา มาดูเลขไมล์ในส่วนของคันนี้กันค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะคันนี้ ใครจะเช็คก็แบบว่าน้องเบนกลัวว่าแบบเฮ้ยแอร์มันจะเย็นหรือเปล่า เช็คให้เรียบร้อยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ วิ่งมาแล้ว 212,266 กิโลเฉลี่ยในการวิ่งต่อปีก็ประมาณปีละ 11,000 กว่ากิโลนะคะ ต้องบอกว่า 11,000 กว่ากิโลเนี่ย เจ้าของเดิมใช้น้อย ซื้อไปจอดซะส่วนมากนะคะ ซื้อไปจอดซะส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้รถนะคะ ในส่วนของนอกเหนือจากตัวรถเองนะคะ เขาก็จะมีนี่ปุ่ม power outlet มีมาให้นะคะใหม่กลิกเลยนะคะ น่าจะไม่เคยได้ใช้ค่ะ นี่ปุ่ม power outlet อยู่ตรงนี้ มีมาให้ พัดลมได้ปรับได้ 4 ระดับ แอร์ตรงนี้ปรับได้ นี่มีโหมด AC มาให้ ออปชั่นอ๋อเลิศอยู่นะ เจ๋งอยู่ค่ะ ไปค่ะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 5 speed นะ เกียร์ธรรมดา 5 speed นะคะ หัวเกียร์ค่ะไม่เก่ามาก ไม่ใหม่มาก สัมพันธ์กันกับตัวของเลขไมล์นะคะ ฉะนั้นการันตีเลยค่ะว่าเป็นไมล์เดิมไมล์แท้ อันนี้คือวิธีการดูเบื้องต้นนะคะ ถัดมาในส่วนของเบาะด้านหลังนี่น้องเบนพับมาให้เรียบร้อย ถัดมาในส่วนของด้านหลัง อ้าวน้องเบนเบาะมันหายไปไหน เบาะเขาไม่ได้หายไปไหนนะคะ <laughs> นี่เลย ชึบ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ถ่ายมาให้ดูใกล้ๆเลยน้องติว ชอบความ HONDA Jazz ที่ใส่ใจรายละเอียดมากๆ เบาะนี้สามารถไอ้นี่ได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ชึบ มันเหมือนกับรถยนต์ทั่วไป แต่สิ่งหนึ่งที่มันมีมากกว่าคือเบาะด้านหลังของเขาสามารถพับได้ร้อย พับได้ร้อย ฉะนั้นมันเพิ่มพื้นที่ให้กับใช้สอยของตัวรถได้เป็นอย่างดี มันเลยทำให้ด้านหลังของมันเนี่ย กว้างขวางมากๆเลย หลายๆท่านเนี่ยนำไปเป็นรถ เขาเรียกว่าอะไร ช่วงวันหยุดอยากไปปิกนิก อยากไปนั่งชิล ตามทุ่งนา นี่นะคะ พับได้กว้างมากค่ะ จะมีรถคันไหนที่ทำได้ขนาดนี้คะ คันนี้เอาไปเลยค่ะ กับราคาสุดคุ้มค่าจริงๆนะคะ 149,000 บาทได้อะไรบ้าง รถสวยสภาพพร้อมใช้งาน ช่วงล่างดีค่ะ เกียร์ดีนะคะ ใช้ไม่มีปัญหา แล้วก็ที่สำคัญนี่แอร์เย็นฉ่ำได้ยางใหม่ 4 เส้นปี 2023 สภาพด้านหลังบงเบาะทุกอย่างเก็บงานฟอกสะอาดสะอ้านเรียบร้อยพร้อมใช้งานเสร็จสรรพค่ะคันนี้ เนี่ยดูนะ อันนี้ก็ยังเป็นโคมเดิมๆที่มากับตัวรถนะคะ โคมเดิมๆที่มากับตัวรถยางใหม่4เส้น มีมาให้ทั้ง4ด้านเลยนะคะ สวยงามจริงๆสำหรับคันนี้ สำหรับ Honda Jazz แล้วนะคะปี 2015 คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะคะ อายุรถ 18 ปีมาแล้วนะคะ ไมล์ก็ 200,000 กว่ากิโล เฉลี่ยในการวิ่งก็ปีละหมื่นกว่า แสดงว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีใช้น้อยนะคะ ใช้น้อยวิ่งน้อย กับคันนี้ค่ะ ราคาน้องเบนเปิดขายเลยนะ ราคา 149,000 บาท 149,000 บาท คุ้มมาก ๆ เลยค่ะ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานได้ยางใหม่4เส้น ทดสอบการขับแล้วเกียร์ช่วงล่างนั้นดีแน่นอน ใครสนใจนะคะ เบอร์ 0941091164 เบอร์นี้ของน้องเบนนะคะ สามารถ add ไลน์ได้ ใครไม่สะดวกไลน์ก็โทร ใครไม่สะดวกโทรก็ไลน์มานะคะ Honda Jazz ปี 2005 เกียร์ธรรมดา คันนี้น่าใช้ไหมคะ กับราคากับคุณภาพ เท่านี้สนใจมาดูรถคันจริงได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำหรับวันนี้แล้วนะคะ น้องเบนต้องไปแล้วนะคะ ขอฝากไว้ด้วยกับอีกหนึ่งคันที่นำมาฝากกันสวยๆนะคะ กับราคา 149,000 บาทค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ